สวัสดีค่ะ ตอนนี้นัดอยู่ที่เมือง Moret sur Loing อยู่ทางทิศใต้ของ ปารีสนะคะ ห่างจากปารีสประมาณ1ชั่วโมง ด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่ก็คือ la mairie ของเมือง Moret sur Loing ทำไมนัดถึงมาที่นี่ก็คือเช้านี้นัดมาสำรวจตลาดนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยนะคะ แล้วก็หน้าร้อนจะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ แล้วก็ตลาดก็ยังเป็นตลาดขนาดเล็กแต่ก็คือยังมีพื้นที่ให้เข้าได้นัดก็เลยอยากจะรีบเข้า เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่านักท่องเที่ยวมีเยอะแล้วก็ขายดีนะคะสำหรับนัดหลักการของนัดในการเลือกตลาดก็คือเลือกตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าถ้าใหญ่มากนัดก็ทำไม่ไหว พยายาม ไม่ใหญ่มากแต่ว่า เราทำไหวทำคนเดียวไหวแล้วก็ มาลงตลาดทีก็คุ้มอย่างนี้นะคะนี่นะคะ หลักการที่นัดเลือกนะคะ ไว้ถ้ามาขายแล้วจะมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ